สวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยเมื่อนี้ก็เดินทางมายัง ที่ วังขอนแดงที่พักสงฆ์วังขอนแดงนะครับเด้อ พอดี งวดก่อนๆนี่เนาะครับงวดที่ออก2 หานะครับเนาะกะมาเข้าได้ อยู่ตรงนี้ตลอดนะครับกับบ่ได้มาโดนเพราะว่ามันอยู่ไกลครับไกลอีดีเด้ครับบ่มันไกลๆก็เลย การเดินทางเข้ากะลำบากเนาะครับเนาะ บาดนี้กะ พ่อไสวกะสีผ้ามาตามอีกเลยครับเด้อ คือเพิ่นอาจารย์เพิ่นให้งวดนั้นไปครับ ให้เข้าสองหาโดยตรงๆเลยนะครับเนาะอยู่ที่ สำนักสงฆ์ที่พักสงฆ์วังขอนแดงครับ ถึงจุดนี้เคยมาถ่ายทำครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ ก็ได้ เต็มๆไป FC เข้ามาเด้อครับเด้อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวครับ ขอสำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะครับเนาะ ไปบัดนี้เฮาสิพากันเข้าไป กราบคารวะเพิ่นอาจารย์เนาะครับเนาะเพิ่นสิให้แนวทางตัวใด กับ FC นะครับเด้อไปตามพ่อไสวไปครับ ครับนี่ก็ให้ชมบรรยากาศ อยู่ ข้างๆหน้าอ่างเก็บน้ำนะครับเด้อตรงนี้เป็นหน้าอ่างเก็บน้ำ เพิ่นก็เลยว่า ถูกหวยจนได้ย้ายวัดว่าซั่นครับหม่องนี้อากาศเย็นดีนะครับ เห็นบ่ครับบรรยากาศดีดีครับเนาะครับ FC เข้ามาครับ แถวๆเพิ่นก็เป็นเทือกเขาเนาะครับเนาะลงมานี่ก็เป็นอ่างเก็บน้ำลมโชยเย็นสบายครับอยู่นี่ บาดเฮาก็สิถ้าฟังนะครับเด้อว่า เพิ่นอาจารย์สิให้แนวทางตัวใด กับ แอดมินที่มากันหลายๆช่องเนาะครับเนาะ นี่คือเบิ่งบรรยากาศไปก่อนครับผ่านสิพาเข้าไปหาเพิ่นอาจารย์ครับเพิ่นกำลังเตรียมตัวนะครับเนาะ ไป ตามเข้าไปอีกครั้งหนึ่งครับ
คนนั่งกินนะก่อน
เดี๋ยวเด้อค่ะอ่ะ
ครับเริ่ม กราบนมัสการครับอาจารย์ครับ
ตั้งกล้องกัน กราบนมัสการค่ะ
ครับผม
นมัสการจ้า
ว่าจังไดล่ะ
คือ
กราบอยากมาฟังนิมิตฝันอาจารย์นะคะได้ข่าวมาว่าอาจารย์ฝันแม่นฝันแม่นเนาะค่ะ
ก็
โอ้ ว่าเรื่องฝันมันก็ถึงไหนล่ะ ฝันเห็นแต่คนตายตอนละ
อืม
ผู้หญิงตายเด้ ผู้หญิงสองคน ผู้เฒ่าดอกว่า
อืม
รู้จักอายุเพิ่นบ่ค่ะ
ก็บ่ฮู้ล่ะแต่ว่าคนตาย คิดว่าคนตายมันสิเป็นหยังเท่านั้นล่ะก็บ่ฮู้คือกันเด้
อืม
แต่
เป็นผู้เฒ่าก็เป็นคนอัน
ผู้เฒ่าเฮานี่ล่ะรุ่น
หนุ่ม โอ้ผู้เฒ่า
40ขึ้นนี่ล่ะ
โอ้กลางคนเนาะครับเนาะ
40 50ไปนี่ล่ะ
ประมาณกลางคน เพิ่นเป็นอิหยังค่อยตายครับอาจารย์
บ่ฮู้แหล้วแต่ว่าบ่เคยเห็นจักเทื่อแต่ว่าฝันเห็นแต่คนตาย
อืม อืม
เท่านั้นล่ะ
ถ้าจะตีนี่เป็นตีเป็นตัวไหนครับอาจารย์
ผู้เฒ่าบ่ค่ะมียิ่งผู้ชายค่ะ
ผู้หญิง
ผู้หญิง
หืม
คน
ผู้หญิงก็
คนกลางคน
ตาย
490
สี่
ผู้เฒ่าแม่ค่ะ
ครับ
อืม
เพิ่นเป็นผู้เฒ่า
แต่ว่า
กับ
ผู้มา
89ก็ได้เนาะ
ได้ก็ได้ผู้บ่ได้ก็บ่ได้ดอกมานำกันหา
ครับ ครับ
ก็บ่ว่าสิได้เบิดเด้
ครับ
อันผู้ฉลาดก็ค่อยได้ผู้บ่ฉลาดก็บ่ได้คือเก่า
อื
โอ้ครับ
มค่ะ
มาก็ได้บ่ว่าสิได้เบิด
เอามาเขาก็สิหาที่เก่าเนาะ ถึงเลยเนาะเขาบอกว่า
กับอาจารย์ตัวยังเป็นตาขังไหม
ตายเลยครับ
คนตาย
<laughs>
เออ
เพื่อนตายเลยครับ
ตายก็สิเป็นศูนย์
ตายกับพื้นเนาะ
มียิ่งก็สิบ่490บ่เนาะค่ะบาดนี้
มาหาคนเนาะเอา
แล้วแต่ว่าอาตมาเว้าหลายกว่านี้บ่ได้แต่ว่า
อืม แปลเอาเนาะค่ะเพิ่นเว้านิมิต
อันว่าคันเขาก็ถามว่าซั่นเด้
อืม
โอ้หลวงพ่อดังแล้วว่าซั่นเอาดังเลย มันยังบ้านรู้เรื่องอยู่
ยังบ่รู้เรื่องอยู่ว่าเขาถูกเลขว่าติ
บ่อันนั้นเพิ่นว่านะอันเบิ่งมัน
ครับ
ออกคลิปออกหยังอะนะ
นั่นแหละนั่นล่ะเพิ่นว่า
ค่ะ
อันเพิ่นรู้จักก่อนเฮาเฮายังอันบ่รู้เรื่องรู้ราวอยู่
บางทีต้นบอกจะมันยามันยาเพิ่นถือน้ำตัวมาเขาน่ะเพิ่นถือน้ำเพิ่นเลยบอกผมบ่รู้จักเอ้า
อืม
พี่ต้นไหนคือบ่รู้จัก
เอาเพิ่นถืออยู่บ่
บ่เคยซื้อเลขจักเที่ย
บ่แม่นบอกเพิ่นออกคลิปเพื่อคนอื่นเขาซื้อเด้แต่บ่ได้บอกเขานะจังซี่นะ
อ๋อ
อ๋อลูกศิษย์ลูกหาซื้อ
แต่ว่าพระอยู่นี่
เออ
แม่นไผมาอยู่ก็สร้าง บ่ให้ซื้อเลข
ค่ะ
เพราะว่าขอวัดครูบาอาจารย์สิเสีย
ค่ะ
อืมมีแต่ญาติโยมเอาไปซื้อนะครับอาจารย์
ญาติโยมไปซื้อ
กัน
อืม
แล้วแต่เพิ่นสิว่าโอ้หลวงพี่หรือหลวงพ่อ หลวงน้าหลวงลุง
ครับ
ฝันว่าจังได๋น้อคือยังโยมถามอาตมานี่ล่ะ
ครับผม
ถามแบบนี้ล่ะ
อืม ปู่ก็ฝัน
เขียนให้ก็บ่ได้เด้
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็มาถามนิมิต
นอกจากสิไปเว้ากันลับๆหรือว่า อันนั้นจั่งซั้นได้อยู่
ครับผม
แต่สิมาจั่งซี้บ่ได้ <laughs> อันเหลือตนครูบาอาจารย์เพิ่นก็พาเฮ็ดมา
<laughs> ครับผม
อาตมาก็เคยไปอยู่หลายหม้องเด้
อืม
ประเทศไทยนี่บ่ไปแต่ภาคใต้
อืม
เป็นหยังย้านตาย
<laughs>
<laughs> ย้านถูกระเบิดเขา เท่านั้นล่ะประเภทธุดงค์เนี่ย ว้ายก็ว่ามันไปคักอยู่ไปจนว่า
ค่ะ
มาอยู่จั่งซี้ล่ะคร้านแล้วเมื่อยแล้ว
อืม
อืม
ก็เลยมาอยู่จั่งซี้ล่ะ บ่แม่ๆไปซั่นล่ะ ได้มันบ่ยากดอกเขามาบอกโลด
ค่ะ
จักไผแหล้วมาบอกก็แต่ว่าก็ได้ยินแต่เสียงนั่นแหละ
เพิ่นก็ วัด
โอ้ได้ยินแต่เสียงเหรอครับ
อ๋อได้ยินแต่เสียง วัดก็กำลังสร้างเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
อันเพิ่นก็อยากรุ่นซอยเฮาอยู่ก็อยากให้เฮาแล้วอยู่เฮ็ดหยังก็ได้
ครับ
อืมคือกำลังเฮ็ดกำลังสร้างบ่ทันได้แล้วหยังเนาะ
แต่ว่าโยมก็มา เขาก็สิมาช่วงวันที่15 16 สองมื้อนี่ล่ะ
15 16ใช่ไหมครับ
คันเขามาเด้
อื
อืม
คันโยมบ้านอื่นทางอื่นมา
ม ครับ
อื่นเขาก็มาหลายอยู่อื่น
อ๋อ 15 16นะครับผม
แต่ว่าช่วงโควิดมานี่ก็ มายับมาย่อยล่ะ
ค่ะ
มาก็ เขาเจ้าก็มาเฮ็ดงานให้นั่นล่ะ
ครับ
ครับ
จะมาเฉพาะวันที่15 16เลยครับ
ฉันมาเด้เนี่ย
ครับอาจารย์ที่ว่าฝันว่าผู้หญิงตายเนี่ยผู้หญิงสองคนตายพร้อมกันได้ป่ะครับ
เออฝันเห็นคนตาย
เออคนตายสองคน
สองคนเป็นแม่ออกล่ะ
สองคน
เป็นไม่ออกตายพร้อมกันเลย
ตายพร้อมกัน
ก็ฝันว่าคนตายคักๆล่ะตายแล้วล่ะแต่เฮาบ่จักว่าไผ
โอ้สองคนตายสองคน
เห็นสองคนคุยกันครับ
ครับ
พระเจ้านั่นล่ะ
ครับ
ว่าอันฝันเห็นว่าซุมนี้มันตายไปแล้วเนี่ยความไอ้นึกคิดในความฝันเนาะ
ครับครับครับ
คือว่าคนตายนั่นล่ะ
ครับครับอืม
แต่ว่าอาตมาบ่หลายบ่ได้เด้
ครับ
ครับ
ตีเอาเนาะค่ะ
เออครับแต่ว่าตายพร้อมกันสองคนเลย
ก็บ่ได้ซ้ำนี่ล่ะ
ครับครับครับโอ้
ก็หลายกว่านี้
ค่ะ
คันว่าหลายกว่านี้มันสิลวง
ครับผม
เออ ลวงอีหลีคันว่าหลายกว่านี้
ค่ะ
ครับ
อาจารย์เรานิมิตฝัน
เดี๋ยวพวกโยมสิบ่ได้ ใส่ความคิด มันสิง่ายโพดนะ
โอ้อันนี้ก็ให้
โอ้
FC ช่วยกันแปลนะครับ
ไปหลังโยมแม่
พระวัดป่าเนาะค่ะ
คุณแม่ จุดธูป
ครับ
จุดธูปเพิ่น
เป็นวัง
โอ้ก่อนที่เที่ยงถึง
พูดจุดทั้งคนนะ
ครับต้นตะเคียนครับ
ธูปทั้งคน
แต่ว่าว่าหันก็มีคนติดตามหลายเด้เนาะ
ครับ
ค่ะ
เท่าใดล่ะฮะ รู้อยู่บ่
ไม่รู้ครับ
เด้โอ้หลายอยู่เด้
ค่ะ
หลายอยู่ แต่ว่าคันรอกันนี่เวลามื้ออื่นหรือมื้อใดแต่เบิ่งเขาสิมาบอก
อืม
แต่อาตมาให้เล่นบ่เป็นดอกโทรศัพท์
ครับอืม
ครับ
ซุมบ้านทับกรุงแถวนี้เขาก็รู้จัก
อืม
ญาติโยมเขาสิตีเอาแล้วก็
อันซุมเขารู้จักวังขอนแดงนั่นล่ะ
ครับครับผู้เพิ่นคงจักเพิ่นก็มาประจำเนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะ
คือเขาได้โชคได้ลาภจากที่นี่นะครับเนาะ
คือบ่คือเขาเจ้า เบิ่งอันโทรศัพท์นี่ล่ะ
เอาธูปเสียงทายจุด
ครับโอ้ผู้
ครับ
เบิ่งไปเบิ่งมามันก็เห็นสินะ
เพิ่นซุ ครับครับเพิ่นเบิ่ง YouTube ตามช่องนี่แม่นบ่
อืม
เด้อ
ครับ อืม เพิ่นก็เลยนำมาครับ
โอ้ YouTube เนาะ
YouTube ครับ
อ๋อ
เพิ่นก็เลยนำมา
ข่าวพระซุมื้อมันแฮ่ง
เอาไว้
<laughs> โอ้เสียวคือกันเด้
ครับ
แต่เฮาก็บ่เป็นหยังดอกเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังผิด
ครับ
กระดาษกระดาษ 240
อืม
9
มังคอนแดง
แต่ว่า ก็เว้าบ่ได้เนาะ
เขียนดีกว่าครับ
โอ้นิทานไปเลยอาจารย์
เอาเดี๋ยวปิดก่อนก็ได้ครับ
ก่อนก็ได้เว้านอกไม่เอา
เอาปิดปิดปิด ปิดก่อนก็ได้ครับ
เอาปิดปิดปิด
ครับนี่ก็คือเพิ่นอาจารย์นิมิตฝันนะครับเด้อเพิ่นก็บอกได้แต่ว่าเพิ่นนิมิตฝันเนาะครับเนาะเพิ่นสิบอกเป็น ตนเป็นโตบ่ได้เพิ่นก็เลยว่าอันนี้เป็นความนิมิตฝันของอาจารย์เด้อให้พากันไปตีเอาไปนั่นเอาว่าซั่นว่า เพิ่นฝันว่า ผู้หญิงสองคนตายเนาะครับเนาะผู้หญิงสองคนตาย ก็ สองคนตายอายุ40กว่าขึ้นไปเพิ่นว่าครับ อายุ40กว่าคนกลางคนบ่ถึงกลางคนว่าซั่นว่าครับเนาะ เอา FC ก็อย่าลืมนะครับด้วยเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อไสวพารวยนะครับคันมักกะตามเนาะคันเนาะคันบ่มักกะผ่านคือตรงนี้แล้วเพิ่นสิบอกให้เป็นปัญหาให้ไปตีเอาเด้อครับเด้อถึงงวดก่อนมากก็คือกันครับ เพิ่นก็บอกให้เป็นหาไปตีเอากับเขา25เนาะครับเนาะ25ก็ไปออกบน นะครับออกบนก็เลยบ่ได้มาห่างหายมาอีก โดนนะครับเนาะเพราะว่ามันอยู่ไกลอยู่ตีนภูนะครับไกลอีหลีทางนี้เข้ามาเด้อครับเด้อ นี่ก็เป็นนิมิตฝันของเพิ่นอาจารย์เพิ่นบอกว่าเพิ่นบอกโตเป็นโตใบดอกให้ไปตีเอาเด้อโยมเด้อแต่ว่าเพิ่นเข้าทุกงวดครับได้กันทุกงวดนะครับเนาะ ส่วนหลายผู้ที่สิมาหาโชคหาลาภนี่สิมาแต่วันที่15 16มาหาเพิ่นครับส่วน ใกล้ๆวันจังซี่ก็สิคนมีคนทยอยเข้ามาเลยนะครับเนาะคอยมาพุ่นละกลุ่ม2กลุ่มอันนี้คือกลุ่มของ พ่อไสวพารวยก็เดินทาง มาฮอดมาถึงแล้วก็เลยมาขอคารวะขอความเมตตาจาก พระอาจารย์เพิ่นกะว่าเอากะนี่ละมีแต่ความฝันตัวนี้ละเพิ่นวางสั่นเนาะครับเนาะ คือเขามาหาเพิ่นยามใดกะเพิ่นกะได้ครับเพิ่นกะให้แบบนี้มาตลอดนะครับเด้อ FC ก็ตีเอาความฝันเพิ่นนะครับเด้อค่ะไปตีเอาเด้อครับเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นฝัน นะครับเนาะ ก็ให้ไปตีเอาที่หนึ่งก็สิถูกใจ FC หรือบ่ก็วิเคราะห์กันดีๆนะครับเด้อ ทางแอดมินก็ คิดออกมาแล้วก็คงสิเป็นตัวนี้นะครับเนาะ ก็เลยว่าเอาบาดนี้ก็ให้ FC ทุกท่านนะครับเนาะใจวิเคราะห์วิจารณญาณการรับชมให้ดีให้ท่องแท้ครับ ท่านกับฟังคักๆเด้อครับเด้อฟังคักๆค่อยตีออกมาเนาะครับเนาะก็เฮาก็สรุปออกมาว่าให้ FC สรุปเบิ่งนำแน่ฟังนำแน่ครับก่อนสิเบิ่งตัวเลขก็ได้เนาะครับเนาะฟังให้ชัดๆเลยบ่แม่นว่าเฮาสิบ่เบิ่งแต่ตัวเลขตัวเดียวเนาะครับเนาะให้ฟังคำเว้าคำจาของเพิ่นนะครับเด้อ FC เอาอันนี้ก็คือเป็นการความฝันของ ปู่วังขอนแดงครับ ปู่วังขอนแดงนะครับเนาะ เพิ่นบอกว่าบ่ให้เอ่ยชื่อบ่ออกชื่อออกหยังเพิ่นเอ่ยเป็นวังขอนแดงได้นะครับเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ FC ของพ่อไสวพารวย ที่เขามาชมคลิปนี้นะครับเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณในหลายนะครับเพื่อทุกท่านเข้ามาอย่าลืมนะครับเด้อใส่นิ้วมือน้อยๆของท่านจิ้มลงไปมาหัวแม่มือสี่ขึ้นนะครับเด้อขอคนละหนึ่งครั้งกับพ่อนะครับเนาะขอการกดไลค์กดแชร์กับ FC ก็กดได้แชร์ได้ตลอดนะครับเด้อ เอา สำหรับคลิปนี้ก็เว้ามานานพอสมควรแล้วนะครับเนาะ ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเด้อขอให้ FC ของพ่อไสวพารวยจงโชคจงหมานกับทุกคนทุกคนให้สมบูรณ์รูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนะครับเนาะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดียังมามครับ